Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับ ผมโก้เพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอ เอฟ ซี เช่นเคย รถยอดนิยม รุ่นอะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย สองพันสิบห้า Honda Jazz จี เค หนึ่งจุดห้า เอส เลขไมล์ หกหมื่น เจ้า Jazz คันนี้ครับ เป็น Jazz จี เค โฉมแรก เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง สีดำของมันนี่สวยมากครับ ดุดันมากกับตัวแจ๊สถ้ามีมีการจัดทรงลงล้อนิดหน่อยนะครับ ผมบอกเลยว่าดุมาก เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นจากโคมไฟหน้าเลย โคมไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector นะครับ ดวงโตๆใสๆ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้าง บริเวณขอบๆนี่มีโครเมียมด้วยนะครับ บริเวณกระจังหน้าเป็นสีดำด้านพร้อมโลโก้ Honda ตัวใหญ่ๆสวยๆ ด้านข้างโคมไฟใสๆสวยๆเช่นกันครับ เดี๋ยวเราชมกันเลย ใสเดิมสวยเดิมจากโรงงาน บริเวณกระจังหน้าด้านล่างก็จะมีเป็นแบบรังผึ้งนะครับ อยู่บริเวณด้านล่าง ซ้ายและขวา ตรงกลางด้วย สวยๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูที่บริเวณล้อนะครับ บริเวณล้อนะครับ เป็นล้อของโมดูโล ล้ออัลลอยขอบ สิบห้า นิ้ว สเปคยางคือ หนึ่งเจ็ดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า ล้ออัลลอยเงาๆเลยนะครับ สีเงิน ตรงกลางพิมพ์โมดูโล แล้วก็โช้คต้นเดิมๆจากโรงงาน บริเวณด้านข้างนะครับ มีไฟเลี้ยว หนึ่งจุด กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เหมือนกับตัวที่เปิดประตู มือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ สีดำเงาๆไปเลยครับ คันนี้สวยมากเจ้า Jazz จี เค มาดูที่บริเวณด้านหลังนะครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี มีก้านปัดน้ำฝนด้านหลัง พร้อมกับสปอยเลอร์ และไฟเบรกดวงที่สาม บริเวณด้านบนเป็นเสาอากาศนะครับ โลโก้ Honda สวยๆ Jazz เครื่อง iVTEC ครับผม ด้านหลังมีเซ็นเซอร์อยู่สองจุดนะครับ ซ้ายและขวา เปิดกระโปรงหลังมาแล้วนะครับ จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระอยู่ มีถาดท้ายมาให้เรียบร้อย ในพื้นที่นี้สามารถวางกระเป๋าเดินทางได้เลยสองใบนะครับ ด้านหลังมีไฟส่องสว่างด้วยหนึ่งจุดที่บริเวณนี้ บริเวณด้านล่างนะครับ จะมีในส่วนของที่เก็บยางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์ถอดล้ออยู่บริเวณใต้นี้นะครับ แต่เราเอาไปทำความสะอาดก่อนพอดีว่ามันเลอะ เบาะหลังของ Honda Jazz นะครับ จะพับได้ในอัตราส่วน หกสิบ และ สี่สิบ หกสิบ สี่สิบ วิธีการพับแสนจะง่ายดายครับ บริเวณนี้จะมีสลักอยู่ใช่ไหมครับ อ่า เราแค่ดึงมันขึ้นมาแบบนี้ นี่เลยเบาะพับอย่างนี้เลยครับ พับลงไปมันก็จะเป็นลักษณะของ สี่สิบ อย่างนี้ครับ พับลงไปแล้ว ถ้าเราต้องการพับ หกสิบ เราก็แค่ดึงสลักนี้นะครับ แสนจะง่ายดายจริงๆ โอเค เดี๋ยวผมปิดประตูหลังแล้ว มาทางฝั่งด้านนี้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในต่อเลยครับ เปิดประตูมาแล้วนะครับ บริเวณด้านหลังของแผงประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปบริเวณนี้ แล้วก็มี texture ของตัวสีเงินด้านพ่นที่บริเวณนี้นะครับ สวยๆ ที่เปิดประตูเป็นสีเงินด้านพ่นเช่นกัน บริเวณนี้จะมีที่เปิดกระจกไฟฟ้า แล้วก็มีหนังหุ้มอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นิ่มๆ ด้านล่างมีลำโพงหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็วางขวดน้ำบริเวณนี้ได้ ถัดมาที่เบาะหลังนะครับ เบาะหลังจะเป็นเบาะหนังสีดำสวยๆ ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยมาเรียบร้อยแล้ว ด้านบนมีหัวหมอนสองตำแหน่ง หนึ่งและสอง รองรับการติดตั้งคาร์ซีทด้วยนะครับ Honda Jazz พับเบาะหลังได้ นั่นแปลว่าเบาะบริเวณนั่งก็พับได้นะครับ วิธีการพับแค่ดึงมันขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ดันขาล็อกตัวนี้ลงนะครับ แบบนี้ มันจะล็อกเรียบร้อย ถ้าเราต้องการเก็บเบาะเหมือนเดิมนะครับ เราแค่ดึงขาล็อกตัวนี้ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ดันเบาะลงปกติ เท่านี้ครับ การใช้งานก็จะคืนสู่สภาพปกติ เดี๋ยวผมพาไปชมข้างในต่อเลยนะครับ ผมเข้ามานั่งแล้ว พื้นที่เล็กรูมของเจ้า Honda Jazz เนี่ยเหลือเฟือจริงๆครับ หนึ่งกำปั้นครึ่งสบายๆ ถัดมาบริเวณนี้จะวางขวดน้ำได้หนึ่งตำแหน่งนะครับ และกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งตำแหน่งเช่นกัน ผมให้ดูพื้นผิวของประตูฝั่งนี้นะครับ ว่ามันเดิมๆแบบไหน บริเวณสีเงินด้านพ่นก็ยังสวยๆเหมือนเดิมเลย สภาพด้านหลังนี่ใหม่จริงๆครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าต่อเลยนะครับ เปิดประตูมาแล้วนะครับ บริเวณนี้แผงประตูจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปเช่นกัน ด้านนี้แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นในส่วนของสีเงินด้านพ่นสวยๆ ลวดลายของมันก็เช่นกันครับ สีเงินด้าน แต่ว่าบริเวณนี้จะมีร่องรอยการใช้งานอยู่นะครับ ตรงนี้ บริเวณนี้เป็นหนังนิ่มๆ สบายๆ วางแขนได้ แผงควบคุมเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน คนขับเป็นออโต้ บริเวณนี้ปรับในส่วนของกระจกซ้ายและขวานะครับ วางขวดน้ำหนึ่งตำแหน่งและลำโพง เบาะของคนขับนะครับ เป็นเบาะหนังแล้วก็แบบระบบปรับมือใช้งานได้ง่ายๆ การ maintenance ก็ถูกครับ ไม่แพง โครงสร้างของรถบาร์โค้ดต่างๆนะครับผมให้ดูเลย ติดตั้ง scuff plate เรียบร้อย บริเวณรูกลมๆต่างๆนะครับน็อตก็ยังอยู่เหมือนเดิม โครงสร้างอยู่ครบเหมือนเดิม ไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำ ดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปชมข้างในต่อเลย ฝั่งขวามือนะครับ จะมีช่องแอร์อยู่หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำที่บริเวณนี้ได้ เก๋มากเลย ด้านล่างจะมีปุ่มอยู่สองตัวนะครับ Econ Mode แล้วก็ Traction Control บริเวณด้านบนพวงมาลัยเป็นลักษณะทรงสามก้าน ออกแนวสปอร์ตนะครับ เพราะว่ามีลวดลายบริเวณนี้ด้วยพ่นเป็นสีเงินด้าน แล้วก็ texture แบบนี้สวยมากครับ ตรงกลางโลโก้ Honda ยังอยู่สวยเหมือนเดิมนะครับ เยี่ยมครับ ก้านปัดฝั่งซ้ายเป็นก้านปัดน้ำฝน ก้านปัดฝั่งขวาเป็นก้านให้แสงสว่างนะครับ มาดูที่เรือนไมล์ต่อเลย เรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อก ด้านซ้ายสุดเป็นแบบวัดรอบ ตรงกลางบอกความเร็ว และมีจอดิจิตอลแสดงสถานะของกิโลเมตรที่วิ่งมา นาฬิกา สถานะเกียร์ ฝั่งขวามือเป็นโชว์ของปริมาณน้ำมันที่มีอยู่นะครับ สีส้มสวยมาก บริเวณด้านซ้ายของคอนโซล จะเป็นช่องแอร์สองตำแหน่งนะครับ บริเวณนี้ และก็มีสีเงินด้านพ่นรอบๆด้วย สวยมาก ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้งานได้ปกติเลย ในส่วนของเครื่องเสียงรองรับการใช้งานแบบ ซี ดี นะครับ แล้วก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ ที่บริเวณนี้ ปรับตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ บริเวณนี้ได้ แอร์เป็นแบบปรับมือ พัดลมแอร์ปรับได้สี่ระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คือความเย็นนะครับ เย็นมากมาฝั่งนี้ เย็นน้อยฝั่งนี้ ทิศทางของลมแอร์ มวลอากาศภายนอกภายใน น้ำยาแอร์ แล้วก็ไล่ฝ้าหลัง บริเวณนี้ด้านล่างนะครับ จะมีในส่วนของที่เสียบ ยู เอส บี ตรงนี้หนึ่งช่อง แล้วก็ power outlet ในการเสียบตัวสายกล้องนะครับ กล้องหน้าบริเวณนี้ วางของได้บริเวณนี้เช่นกัน เกียร์อัตโนมัติของ Honda หัวเกียร์ยังใช้งานได้สภาพดีอยู่เลยครับ ไม่มีร่องรอยเลย บริเวณด้านล่างเป็นแบบ piano black นะครับ ก็พื้นผิวยังสวยๆ เงาๆ ผมเข้าเกียร์ให้ดูนะครับ การใช้งานเข้าเกียร์ปกติไม่มีอาการกระตุกของเกียร์นะครับ บริเวณเบรกมือก็ใช้งานได้ปกติเช่นกัน สามารถวางของที่บริเวณนี้ได้นะครับ มีช่องวางของอยู่ตรงนี้ แบ่งช่องแบบนี้ มีอยู่สี่ช่อง คอนโซลฝั่งซ้ายเป็นพลาสติกขึ้นรูปเช่นกันนะครับ มีช่องแอร์หนึ่งตำแหน่ง บริเวณตรงนี้มีลิ้นชัก แผงประตูฝั่งซ้ายผมให้ดูความเรียบร้อยของแผงประตูนะครับ บริเวณของเบาะหนังผู้โดยสารสวยครับ สภาพยังเดิมๆอยู่ เข็มขัดนิรภัยอยู่ทางฝั่งนี้ปรับสูงต่ำได้นะครับ ม่านบังแดด ใช้งานได้ปกติมีกระจก กระจกมองหลังแบบปรับมือ ม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารเช่นกันครับ ดึงลงมาได้ปรับได้ถ้าบังแดดฝั่งนี้ ไฟส่องสว่างอยู่ตรงบริเวณของตรงกลางรถนะครับ ตรงนี้ มือจับมีสามตำแหน่งด้านหน้าหนึ่ง หลังสองตำแหน่งนะครับ บริเวณนี้ ม่านบังแดดบริเวณด้านหน้านะครับ มีกระจก กระจกมองหลังแบบปรับมือ ม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับ ไฟส่องสว่างอยู่บริเวณตรงกลางของรถนะครับ อยู่ตรงนี้ใช้งานได้ปกติ ถุงลมนิรภัยมีติดตั้งอยู่สองตำแหน่งนะครับ บริเวณที่พวงมาลัยหนึ่งตำแหน่ง และบริเวณนี้หนึ่งตำแหน่ง เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องต่อเลย ห้องเครื่องสะอาดและใหม่มากจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ว่าเครื่องยนต์มีอาการสั่นกระตุกใดๆหรือเปล่า รูกลมๆต่างๆยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ บริเวณคานหน้ายังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีการดัดแปลงหรือแก้ไข Honda Jazz มาในเครื่องยนต์ i-VTEC ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า น้ำมันเบนซินที่รองรับตั้งแต่ อี แปดสิบห้า อี ยี่สิบ เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า รถของเราเป็นรถยนต์เกรด A นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนซื้อไปแล้วเจอนำมาคืนได้เลยครับ เรารับคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สติกเกอร์ต่างๆ มอกต่างๆ อยู่ครบหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาค่าตัว Honda Jazz คันนี้นะครับ ว่าราคาค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาป้ายแดง ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท สองพันสิบห้า Honda Jazz GK หนึ่งจุดห้า S เลขไมล์ หกหมื่น ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาพิเศษถูกมากผมบอกเลย รถคันนี้สวยนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากมาชมตัวจริง แวะมาชมได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง หรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า สาม แปด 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 ผมโก้ คนดี คนเดิม คนเดียว รอรับสายอยู่นะครับ รถคันนี้นะครับ เข้าเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ เริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ ผมย้ำเลยว่าฟรีดาวน์ รถคันนี้ผ่อนเบาๆนะครับ เริ่มต้นแค่เพียงเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นครับ ว้าว เจ็ดพัน กว่าบาท ราคาพิเศษจริงๆ แถมผ่อนก็ถูก สุดท้ายนี้ผมรบกวน เอฟ ซี ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ช่องของผมด้วยนะครับ คุณโก้ล็อกเป้ารถสวย คุณโก้ล็อกเป้ารถสวย ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ดูคลิปผมจบแล้ว ถ้าสนใจรถยนต์ทักหาผมได้เลยนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีเลย คิดถึงรถมือสอง คิดถึงโก้เพชรยนต์ ขอบคุณครับ